สวัสดีครับ ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะสอนวิธีติดตั้ง Flutter บนเครื่อง Windows นะครับ หากใครใช้เครื่อง Mac นะครับ ให้ไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมได้ทำการแยกคลิปแล้วระหว่างเครื่อง Mac กับเครื่อง Windows นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการรีโมทมาที่เครื่อง Windows ของผมอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็เป็น Windows สิบ Pro นะครับ หกสิบสี่ บิตนะครับ เครื่องมือตัวแรกที่เราจะทำการติดตั้งนะครับ ก็เข้ามาที่ตัว Google นะครับ แล้วก็เสิร์ชคำว่า Git นะครับ เราจะติดตั้งตัว Git ตัวนี้นะครับ ก็มาที่เว็บไซต์ git เอส ซี เอ็ม ดอท คอม นะครับ พอเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ เราจะเจอปุ่มดาวน์โหลดนะครับ for Windows หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะโหลดอัตโนมัตินะครับ หรือถ้าใครไม่มีนะครับ เราก็ทำการจิ้มแบบแมนนวลเลยเป็น หกสิบสี่ บิตหรือ สามสิบสอง บิต แล้วแต่เครื่องเราเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะกด next อย่างเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะติ๊กคำว่า view ออกนะครับ แล้วกด next นะครับ หลังจากนั้นเราจะมาเช็คกันนะครับ ว่าเราติดตั้งตัว Git สำเร็จหรือเปล่านะครับ ให้มาที่ start นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า cmd นะครับ มันจะเปิดตัว command prompt ขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ พิมพ์คำสั่งคำว่า git ขีดขีด version นะครับ git เว้นวรรคขีดขีด version และ enter นะครับ มันจะขึ้นเลขเวอร์ชันนะครับ ถ้าเราติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเข้ามาที่ google ดอท คอม อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะติดตั้งตัว Flutter เอส ดี เค นะครับ เราก็เสิร์ชเลย Flutter เอส ดี เค จะเจอเว็บที่ชื่อว่า flutter dot dev นะครับ แล้วก็จะเป็นหัวข้อ install หลังจากนั้นนะครับ เราทำการเลือก โอ เอส เลยครับ ก็เป็น Windows นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของตัว System Requirement นะครับ ว่าเราจะต้องใช้ โอ เอส อะไร ดิสยังไงนะครับ เครื่องมืออะไรบ้างนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวตอนที่เราเรียนเรื่องตัว Flutter เนี่ย หรือพัฒนา Product ขึ้นมานะครับ ครับ เราจะต้องเผื่อ Hard Disk นะครับ อย่างเก่งเลยก็ประมาณ ห้าสิบ กิกนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนการติดตั้ง Emulator นะครับ แล้ว Tool ผมก็ใช้ตัว Android Studio นะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ย เวลาเราไปแก้ไขโค้ดที่เป็นฝั่ง Native เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Android iOS เนี่ยนะครับ ไฟล์มันก็จะ build ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะนั้นเผื่อพื้นที่ไว้เลยนะครับ ถัดมานะครับ เราก็จะเจอคำว่า get the Flutter เอส ดี เค มันจะมีออปชันให้เราดาวน์โหลดเป็น .zip นะครับ แต่ว่าผมเลือกที่จะดาวน์โหลดผ่านตัวเครื่องมือ Git ที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับ มันจะมีคำสั่งเขียนว่า git เว้นวรรค clone แล้วก็เว้นวรรค ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็ตามด้วย branch stable นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ copy โค้ดตัวนี้เลยครับผมกด copy ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะไปที่ตรงส่วนของตัว Drive C ของเรานะครับ พอมาที่ Drive C นะครับ กดคลิกขวานะครับ New Folder ตั้งชื่อว่า src นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการไปที่ในโฟลเดอร์ src ตรงนี้นะครับ แล้วมาที่ตัว start พิมพ์คำว่า cmd นะครับ เราจะทำการ cd เข้ามาที่ตรงส่วนของตัว path ตัวนี้นะครับ เราก็ copy path ไปนะครับ โทษทีนะครับ ขอเคลียร์คำสั่งหน้าจอนะครับ Windows เคลียร์หน้าจอคือ ซี แอล เอส นะครับ ผมก็ cd ใหม่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ cd เข้ามาที่ตรงส่วนของตัวโฟลเดอร์ src เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมขออนุญาตไปก๊อปตัวคำสั่งตัว git clone ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมไปก๊อป path นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการวางเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นการไปดาวน์โหลดนะครับ ตัว Flutter เอส ดี เค นะครับ มาไว้ที่โฟลเดอร์ src ที่เราได้ทำการสร้างไว้นะครับ ขั้นตอนตรงนี้ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับมาดูที่ตรงส่วนของตัว Document นะครับ ที่ Document นะครับ มันจะบอกให้เรานะครับ ไปอัปเดต path นะครับ ของตัว Flutter ที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมานะครับ ก็คือไปที่โฟลเดอร์ Flutter แล้วก็ slash bin นะครับ แต่เราจะต้องไปเซตที่ตรงส่วนของตัว environment ของตัว user variable นะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาที่ start นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า env นะครับ จะเจอหัวข้อที่เขียนว่า edit the system environment นะครับ variable พอเข้ามาเสร็จแล้วมันจะเป็นตัว dialog ที่เขียนว่า system property นะครับ ให้มาที่แท็บ advanced นะครับ หลังจากนั้นหาคำว่า environment variable พอเข้ามาที่ environment variable นะครับ มันจะมี สอง ส่วนก็คือ user กับ system นะครับ เดี๋ยวเราจะมาที่ตัว user นะครับ เราจะเจอ variable ที่เป็น path ตัวนี้ ให้เรากด edit นะครับ มันจะขึ้นมาเป็น dialog แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็กด new นะครับ เราจะต้องทำการระบุ path นะครับ ตัว flutter slash bin นะครับ ที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมา เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ตัว command นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เขียนว่า done เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็กลับมาที่โฟลเดอร์ src เข้าไปที่โฟลเดอร์ flutter ไปที่ slash bin อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการ copy นะครับ path ตัวนี้นะครับ แล้วกลับมาที่ environment variable กด new หลังจากนั้นก็กดวางเข้าไปแบบนี้นะครับอ่าหลังจากนั้นก็กดโอเค กดโอเคออกมา แล้วก็กดโอเคนะครับ ทีนี้นะครับให้ทำการกดคลิกขวานะครับ ออกตัว cmd ก็คือ command prompt ทุกอันนะครับ แล้วก็มาพิมพ์ cmd ใหม่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการทดสอบว่าเครื่องเรานะครับ รู้จักตัว Flutter แล้วหรือยัง เราจะพิมพ์คำว่า flutter ขีดขีด version นะครับอ่าถ้ายังไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าตอนนี้นะครับ เราน่าจะยังไม่ได้ไปเซต environment path ก็คือขั้นตอนเมื่อกี้นั่นเอง ตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะครับ พิมพ์เข้ามาแล้วมันขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่าผมเซต environment path ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนตรงนี้ผมก็ปล่อยมันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาที่ตรงส่วนของตัว Google Chrome นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการติดตั้งเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนา Flutter นะครับ การพัฒนา Flutter นะครับเขานิยมใช้ Android Studio กับตัว วี เอส Code นะครับ แต่ผมจะแนะนำว่าผมจะใช้ตัว Android Studio เป็นหลักนะครับ อันดับแรกนะครับ เข้ามาที่ตัว google dot com แล้วก็เสิร์ชคำว่า CMDev Android Studio นะครับ อาจจะเจอคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ผมอัดไว้นานแล้วนะครับ เป็น Android เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับ ณ ปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับ ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ Android Studio เวอร์ชันปัจจุบันที่ผมอัดคลิปคือ สี่จุดศูนย์จุดหนึ่ง แต่ทำไมผมให้มาดูคลิปเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ ล่ะ เพราะวิธีการติดตั้งนะครับ ยังคล้ายคลึงกับตัวเวอร์ชัน สาม ก่อนนะครับ คือผมพิจารณาแล้วครับว่าเราสามารถที่จะ reuse วิธีการติดตั้งของเดิมได้นะครับ แต่ว่าตัว Flutter เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับจะโฟกัสเรื่องของการติดตั้ง Android Studio นะครับ แล้วก็ติดตั้งตัว Emulator นะครับ ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเวอร์ชัน สี่ แล้วนะครับ วิธีการแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ ถ้ามันเป็นเวอร์ชัน ห้า และมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ ผมจะอัดคลิปขึ้นไปใหม่ทันทีนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ให้นักเรียนนะครับ กลับไปดูคลิปตัวนี้แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ ซึ่งผมได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปจะเป็นเครื่อง Windows นะครับ ผมก็ติดตั้งก็คือเปิดขึ้นมา ก็ชื่อโปรแกรมว่า Android Studio นะครับ ในระหว่างนี้นะครับ ผมขออนุญาตกลับไปดูที่ตัว Command ก่อนนะครับ ตอนนี้มันก็กำลังดาวน์โหลดตัว เอส ดี เค ก็นะครับ ต้องรอมันนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้ผมเปิดตัว Android Studio ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอมันเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวฝั่ง Windows นะครับ มันจะมีประเด็นคือตัว ซี เอ็ม ดี เนี่ย บางทีมันค้างนะครับ ให้ทำการกด Enter นะครับ เหมือนเราเคาะมันอยู่ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงขั้นตอนนะครับในการนะครับ อัปเกรดตัวผับแล้วนะครับ ก็ต้องปล่อยมันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะครับ ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นคำว่า Welcome to Flutter นะครับ ในฝั่งตัว ซี เอ็ม ดี ผมก็กลับมาที่ตรงส่วนของตัวโปรแกรม Android Studio นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งตัว Plugin Flutter นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมได้ทำการติดตั้งแล้ว มันเลยมีเมนูตรงนี้โผล่มานะครับ เราจะมาติดตั้งใหม่พร้อมกันนะครับ มาที่ตรงส่วนของตัว Config นะครับ มาที่เมนู Setting นะครับ มันจะมีแท็บนะครับที่ชื่อว่า Plugin อยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาที่ Marketplace นะครับ แล้วก็เสิร์ชคำว่า Flutter นะครับ อ่าแล้วจะมีตัวนะครับ plugin Flutter นะครับที่ยอดนะครับติดตั้งไป หก ล้านแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ทำการ install เลย พอ install เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะ require ตัว Dart plugin นะครับ ก็ทำการติดตั้งด้วยนะครับ หลังจากนั้นมันจะฟ้องให้เราทำการ restart Android Studio ก็กด restart เลยนะครับ พอ restart เสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นลักษณะเมนูแบบนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราติดตั้งและ restart Android Studio เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับทุกอย่างนะครับน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ เราจะเลือกคำว่า start a new Flutter project นะครับ เลือกคำว่า Flutter application นะครับ ถัดมานะครับ มันจะให้เราตั้งชื่อ project name นะครับ ตรงนี้ก็เป็นชื่อของตัวแอปเรานะครับ Flutter เอส ดี เค Path ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการนะครับ browse ไปที่เราได้ทำการดาวน์โหลดตัว Flutter เอส ดี เค มานะครับ ก่อนหน้านี้ด้วยตัว Git เราก็มาที่ Drive C S R C แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ Flutter แบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นกดโอเคนะครับ ตัว Project Location นะครับ ก็คือตัว path ที่เราจะเก็บตัวโปรเจกต์ผมก็เซฟไว้ที่หน้า Desktop นะครับ Description ผมไม่ใส่นะครับ ผมกด next นะครับ Package Name ผมไม่ได้สนใจนะครับ ตรงนี้ติ๊กถูกหมดนะครับ หลังจากนั้นกด finish นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบนะครับว่าเครื่องเรานะครับ หลังจากที่เรา set up ทุกอย่างแล้วเราสามารถรันตัว Flutter App ขึ้นมาได้นะครับ ผมไม่ได้โฟกัสเรื่องของการขั้นตอนการ new project เลย ไม่ได้อธิบายเลยนะครับ เพราะเราจะเช็คเฉยๆว่านะครับว่าตัว Flutter เนี่ยหลังจากที่เราติดตั้งลงบนเครื่องเราอ่ะมันสามารถรันได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เปิดตัว Flutter นะครับบนตัว Android Studio ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตปิดแท็บก่อนนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวจะทำการทดสอบนะครับ เนื่องจากเครื่อง Windows นะครับ เราสามารถรันได้เฉพาะ Android นะครับ device เท่านั้นนะครับ หากจะใช้นะครับมือถือ iPhone หรืออยากจะรัน Simulator ฝั่ง iPhone เนี่ยนะครับ เราจะต้องมีเครื่อง Mac นั่นเอง เพื่องานมันจะต้องผ่านโปรแกรม Xcode นะครับ ตรงนี้เราก็จะรันเฉพาะ Android นะครับ ทีนี้ในคลิปวิดีโอที่สอนติดตั้ง Android Studio บางคนอาจจะลืมติดตั้ง Emulator ผมก็จะพูดในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอันดับแรกนะครับ มาที่ตรงเมนู Tool ข้างบนนะครับ มาที่หัวข้อ เอ วี ดี Manager นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะมีรายชื่อตัว Virtual Device ก็คือตัว Emulator นะครับ ถ้ามันไม่มีนะครับ ให้เรากด Create Virtual นะครับ New ใหม่ หลังจากนั้นนะครับ กด Source นะครับ มาเป็น Play Store แล้วก็เลือกขนาดหน้าจอที่เราต้องการนะครับ ผมเลือกเป็น ห้าจุดหก แล้วก็กด Next นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะให้เราโหลดตัว System Image นะครับ ผมเลือกเป็น Android Q นะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้มันจะไม่มีนะครับ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลด ให้เรากดคลิกดาวน์โหลด แล้วก็กดยอมรับนะครับ มันจะโหลดนานมากเลยนะครับอ่าตอนนี้ผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ พอโหลดเสร็จกลับมาที่หน้านี้เลือกตัวที่เราได้ทำการดาวน์โหลดมา กด next นะครับ หลังจากนั้นก็กด finish อ่ามันจะได้รายชื่อ emulator นะครับ หลังจากนั้นผมก็กดมาที่ตรงส่วนปุ่มสีเขียวตรงนี้เป็นการ start นะครับขึ้นมานะครับ ตอนนี้ Emulator ผมกำลัง start นะครับ ก็ปล่อยมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ตัว Emulator เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็จะรันตัว Project Flutter โดยการกดปุ่ม Run ตัวนี้นะครับ นะเพื่อเป็นการ make sure ว่าทุกๆอย่างนะครับ จะสามารถนะครับจัดการได้หมดเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการ install ทุกอย่างครบนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการ run App Flutter บนตัว Android Emulator เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบขั้นตอนการ install นะครับ หากใครนะครับติดปัญหาในการลงตัว Flutter นะครับ ก็ติดต่อมาที่บริษัท Code Mobile ได้เลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ